สวัสดีสมาชิกรายการมันตระสยามครับในสัปดาห์นี้นะครับ วัตถุมงคลต้องบอกก่อนว่าเป็นวัตถุมงคลที่ มีกระแสแรงมากอยู่ในขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยทุกคนจะพูดถึงวัตถุมงคลก็คือไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ครับ แต่ที่เราได้นำออกในรายการนะครับ เป็นของวัดบางแพรกนะครับ คือไอ้ไข่เด็กวัดบางแพรกรุ่นโคตรรวยครับ อย่างถ้าพูดถึงกุมารทองเนี่ย อาจารย์แขกเนี่ยเขาได้สื่อได้กับไอ้ไข่นะครับว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นเทพที่ ช่วยเหลือผู้ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะยากดีมีจนจะดีจะช่วยยังไงเนี่ยถ้าเราบนบานบอกกล่าวไอ้ไข่เนี่ยไอ้ไข่ช่วยหมดครับ แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าเราบนอะไรไอ้ไข่ไว้ตอนสำเร็จเนี่ยเราก็ควรจะแก้บนตามที่เราบอกไอ้ไข่ไว้นะครับ อย่างถ้าสมาชิกเนี่ยได้เห็นในรูปนะครับ ไอ้ไข่เนี่ยจะมีเป็นรูปเด็กพนมมือนะครับ ก็กล่าวได้ถึงคือการขอได้ไหว้รับนะครับ คือไม่ว่าจะขออะไรเนี่ยได้หมดเลยไข่ช่วยหมดนะครับ และอย่างที่อาจารย์ได้นำมาออกให้สมาชิกได้เช่ากันเนี่ยมี2เนื้อครับ คือถ้าเป็นเนื้อสีเขียวเนี่ย อาจารย์จะใส่แร่นะครับแร่ต่างๆเนี่ยลงไปในเนื้อสีเขียว ส่วนถ้าเป็นเนื้อไม้เนี่ยออกสีแดงๆเนี่ย ก็จะเป็นอาจารย์จะโรยผงไม้ตะเคียนนะครับ ของหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็ได้นำมาเจิมอย่างให้ทุกองค์นะครับ ที่สำคัญอาจารย์ยังมีด้ายเจ็ดสีนะครับด้ายเจ็ดสีเนี่ยอาจารย์ถือเคล็ดว่าได้ทุกวันนะครับ ต้องเป็นด้ายที่สาวพรหมจรรย์นะครับ สาวบริสุทธิ์เนี่ย ทำการพันให้นะครับ ด้ายเจ็ดสีคือไม่ว่าจะได้อะไรเนี่ยได้ทุกวันเจ็ดสีดี7วันได้ทุกวัน ส่วนสายสิญจน์ที่เป็นสีขาวเนี่ยเป็นสายสิญจน์ที่อาจารย์เนี่ย จ้างคน ร้อยมาจากพม่านะครับ แล้วก็เป็นสายสิญจน์ที่พันในลูกนิมิตนะครับ ลูกนิมิตลูกกลางนะครับ ลูกนิมิตเอกเนี่ยมาแล้ว3โบสถ์นะครับ อาจารย์หวงสายสิญจน์เส้นนี้มากนะครับ ไม่ว่าอาจารย์จะไปทำอะไรเนี่ยสายสิญจน์เนี่ยไปปลุกเสกท่านมาทุกๆงานนะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดนะครับ ไอ้ไข่รุ่นโคตรรวยให้นะครับ ด้านหลังเนี่ย จะเห็นไหมจะมี run number ให้นะครับ แล้วก็อาจารย์จะปั๊มยัน เป็นตัวนูนให้นะครับ ก็จะได้ครบชุดนะครับ ชุดละ 1,500 บาทนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ว่าอาจารย์ได้บอกว่าถ้าจะเลียบเนี่ย ให้เอาสายสิญจน์กับด้ายเจ็ดสีเนี่ย ไว้ด้านหลังของไอ้ไข่นะครับ แล้วก็เลี่ยมได้เลย ส่วนการ์ดเนี่ย คุณจะไปเลี่ยมห้อยคอก็ได้ หรือว่าจะไว้ในกระเป๋าตังค์ก็ได้นะครับ ไข่เนี่ยช่วยได้ทุกเรื่องนะครับ ส่วน ถ้าใครต้องการที่จะไอ้บนไอ้ไข่เนี่ย จุดธูป16 ดอกนะครับ บนบานศาลกล่าวไหว้ไอ้ไข่เนี่ยธูป16 ดอกนะครับ ส่วนไอ้ไข่เนี่ย อาจารย์บอกว่าไอ้ไข่ ชอบไข่ ต้มนะครับ ไม่ชอบไก่ไม่ต้องเอาไก่ไปถวาย เพราะว่าไอ้ไข่กลัวไก่จิกครับ แล้วก็ชุดทหารเนี่ยไอ้ไข่ก็ไม่ชอบจริงไอ้ไข่ชอบเล่นของเล่นนะครับ แล้วก็จะให้ไข่เนี่ยสูงหรือต่ำได้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ มีมาแรงมาก แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่ามีสีละ400เท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลย เพราะว่า มันเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ได้ของอาจารย์นะครับ อาจารย์ไปร่วมปลุกเสกและอาจารย์ก็เช่ากลับมา เพื่อให้สมาชิกได้เอาไปใช้กันนะครับ ไอ้ไข่วัดบางแพรกรุ่นโคตรรวยนะครับ รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสมาชิกใดนะครับ ที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรือการงานการเงินความรักมีปัญหานะครับ สามารถตรวจดวงได้นะครับ ตรวจดวงได้ฟรีนะครับ สามารถทักมาในเพจกอล์ฟ มันตระสยาม FC ได้เลยนะครับ ส่วนหรือว่าสมาชิกใดนะครับ อยากเช่าวัตถุมงคลก็สามารถเช่าได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับสมาชิกใดที่อยากเช่าวัตถุมงคลก็รีบทักได้ อยากตรวจดวงรีบทักได้เลยครับ ในสัปดาห์นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ